สวัสดีครับจาก วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าที่มีกำหนดว่าจะเปิดปลายปี 2564 เป็นบางช่วงนะครับ นั่นก็คือ รถไฟฟ้าสายสีเหลือง ตอนนี้ผมเดินทางอยู่บนถนนศรีนครินทร์นะครับ บริเวณเกาะกลาง ก็มี ทางวิ่งของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง พร้อมด้วยการติดตั้งทางเดินฉุกเฉิน วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับมาชมการก่อสร้าง แล้วก็เส้นทางวิ่งของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ไปดูกันที่สถานีศรีนุชกับสถานีกลันตันนะครับ ตอนนี้ก็มีความคืบหน้า ไปพอสมควรแล้ว ก็มาถึงนะครับด้านหน้าเห็นแล้วนะ ที่เห็นก็เป็นสถานีแรกของคลิปนี้นะครับเป็นสถานีศรีนุช อันนี้ก็คือคานทางวิ่งที่วิ่งเข้าไปสู่สถานีตอนนี้เท่าที่มองนะครับด้านบนนะ หลังคานี่มุงเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนหลังคานะถัดลงมาเป็นชานชาลาก็ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูความคืบหน้านะครับเดี๋ยวผมจะเดินสำรวจรอบๆเลยนะครับ สถานีศรีนุชนะครับเขาก็มีทางขึ้นลงสถานีอยู่ทั้งหมด4จุดนะครับ ตรงที่ผมอยู่นี่ก็เป็น ฝั่งขาเข้านะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับร้านยางที่ผมอยู่นะ ก็จะมีทางเข้าออกนะครับ ตรงบริเวณร้านยางเนี่ยที่เลยผมไปหน่อยเนี่ยนะครับ นี่นะครับเป็นทางขึ้นลงสถานี แล้วก็ฝั่งเดียวกันนะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับแยกศรีนุช ฝั่งตรงข้ามเลยก็จะมีทางขึ้นลงนะครับอีกหนึ่งจุด บริเวณที่จอดรถลาสกาย พอมองเห็นนะครับเริ่มมีการ ติดตั้งชิ้นส่วนนะครับอันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนสกายวอล์กนะครับเขาเริ่มมีการติดตั้งสกายวอล์กแล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นนะครับทางเดินออกมาจากสถานีนะครับ เรียกว่าจัดทางขึ้นลงสถานีนะครับเดี๋ยวจะได้เห็นแล้วนะ คลิปนี้ผมก็มาถ่ายเพื่อนๆได้ดูก่อนนะครับ ว่าตอนนี้สถานีศรีนุชได้มีการก่อสร้างสกายวอล์กแล้ว มีการ ทำในส่วนของลิฟต์โดยสารบันไดนะมีการตกแต่งภายในนะครับ ผมเดินทางมาวันธรรมดานะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงประมาณสัก 15:30 น.ได้นะ การจราจรก็ยังคล่องตัวนะครับ เราถ่ายดูนะครับเป็นห้องเก็บนะอุปกรณ์ไฟนะครับ พวกเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เดินมานะครับทางฝั่งที่เรียกว่าใกล้แยกศรีนุชนะครับ ก็มีคนงานค่อนข้างเยอะนะครับด้านนี้ ดูเหมือนจะเริ่ม ติดตั้งชิ้นส่วนนะครับทางเดินสกายวอล์กนะตรงนี้ก็เป็นจุด ทางขึ้นลงสถานีนะครับอยู่ใกล้กับ แยกศรีนุชนะครับ แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะ แถวร้านอาหารจีนนะ ชื่อร้านฮะหลีนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะจัดไว้ตรงข้ามกันนะครับจะมีด้านละ2จุดนะครับ ส่วนมากก็จะมีอยู่ด้านหัวท้ายนะครับของสถานี ยังไงเราเดินทางกันต่อนะครับไปดูอีกหนึ่งสถานีนะเดี๋ยวไปกันที่สถานีกลันตัน ก็ผ่านแยกศรีนุชมานะตอนนี้ นะครับทางวิ่งก็อยู่บริเวณเกาะกลางนะครับเพราะเลยมาหน่อยนะเลยแยกมาหน่อยก็จะเห็นเขาวางคานนะครับ วางคานแสดงว่าเขาจะเริ่มเบี่ยงแล้วนะครับเริ่มเบี่ยงทางวิ่งนะครับเพราะว่าด้านหน้านี่เป็นสะพานนะครับก็เบี่ยงไปทางซ้ายนะครับ จากบางนามุ่งหน้าบางกะปินะครับก็จะเบี่ยงไปทางซ้าย นะครับหลบไปด้านข้างสะพานนะ ส่วนมากสะพานที่ไม่มี เรียกว่าช่วงกลางนะครับที่วางเสาตอม่อได้เนี่ยเขามักจะเบี่ยงนะครับ เบี่ยงหลบไปก่อน อันนี้พอเลยสะพานเดี๋ยวก็จะเบี่ยงกลับมานะครับเดี๋ยวก็ไปทำคานอีกชุดหนึ่ง อันนี้เริ่มนะครับเริ่มเบี่ยงเข้าแล้วนะ พอลงสะพานมานะครับสะพานข้ามคลองพระโขนง ก็จะเบี่ยงเข้าเกาะกลางเหมือนเดิมนะครับ นะเข้ามาแล้ว ทางวิ่งช่วงนี้ก็มีคดเคี้ยวสักหน่อยนะฮะ มีโค้งมีงอ คานทางวิ่งก็โค้งตามนะครับตามถนน ก่อนเข้าสถานีนะครับก็ติดตั้งทางเดินฉุกเฉินไว้ ตลอดทางนะครับตอนนี้ ก็เห็นแล้วนะครับสถานีกลันตันอยู่ด้านหน้า ก็มีข้ามคลองนะครับ สำหรับสถานีกลันตันนะครับอยู่ด้านหน้าของ ศูนย์การค้าธัญพาร์คนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นจุดทางขึ้นลงนะครับ ก็อยู่ด้านข้างนะครับด้านข้างเป็นคลองนะครับตรงนี้เขาเขียนป้ายว่าคลองโคกวัด ก็มีอีกฝั่งหนึ่งนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ฝั่งขาเข้าฝั่งตรงข้ามก็อยู่ข้างๆคลองเหมือนกันนะครับก็เป็นฝั่งขาออก เริ่มมีการก่อสร้างนะครับมีการก่อสร้างในส่วนของทางขึ้นลงแล้ว เดี๋ยวผมจะพาเดินดูเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นสภาพน้ำในคลอง ตอนนี้หลังคานะครับก็มุงเสร็จเรียบร้อยนะ ด้านบนเท่าที่ผมมองนะครับมี อาคารทางวิ่งเข้าไปในสถานีแล้วก็มีการติดตั้งนะครับก่อสร้าง ชานชาลาเรียบร้อยแล้วก็มีการ สร้างในส่วนของราวกันตกแล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็มีสร้างในส่วนนะครับหลังคาในส่วนชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสารนะครับก็มีรู้สึกจะเป็นนะครับ ทางเดินผู้โดยสารนะครับมีด้านบนเป็นคล้ายๆเป็น หลังคาคลุม ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการ ตกแต่งภายใน ในส่วนทางขึ้นลงนะครับ ของ สถานีกลันตันนะครับมีทั้งหมด4จุดนะ มีตรงช่วงคลองโคกวัดนะครับ ฝั่งเข้าและออกนะครับ แล้วก็อีก2จุดก็ตรงด้านข้างของศูนย์การค้าธัญพาร์คนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็บริเวณข้างๆทางเข้า บ้านกลางเมือง นะครับอันนี้ก็มีติดตั้งบันไดเลื่อนนะบันไดธรรมดาแล้วก็ลิฟต์โดยสาร ฝั่งตรงข้ามผมแล้วก็เป็นศูนย์การค้าธัญพาร์คนะครับ ด้านข้างของเขานะครับ ประมาณด้านซ้ายนะก็จะมี ทางขึ้นลงนะครับ อีกจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ตรงที่ผมอยู่เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นซอย บ้านกลางเมืองนะครับ ก็มี ทางขึ้นลงนะครับ ด้านหน้าผมไปหน่อยเนี่ย ตรงไฟเขียวนะครับ อีกจุดหนึ่ง ก็นำมาฝากกันนะครับ สถานี ศรีนุชกับสถานีกลันตัน รถไฟฟ้าสายสีเหลือง ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ